เรียนท่านอาจารย์พันทิพย์พิมพ์สุขใส ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คณะครูกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับจะทำการวิพากษ์ แผนการจัดการเรียนการสอนของครูคุณครู Amara Metayodom นะครับ ที่จะจัดการเรียนการสอนที่จะเปิดชั้นเรียนในสัปดาห์ต่อไปนะครับเพื่อให้แผนการจัดการเรียนรู้ มีความสมบูรณ์มากที่สุดนะครับดังนั้นจึงขอความร่วมมือแล้วก็ขอให้ทุกท่านด้วยช่วยเสนอแนะ ที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็จะได้ให้ผู้เปิดชั้นเรียนเนี่ยได้ดำเนินการปรับแผนตามที่ พวกเราได้เสนอแนะไปนะครับเพื่อให้การสอนการเรียนการจัดการเรียนการสอนนั้นมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ งั้นขออนุญาตดำเนินการโดยท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับได้มา ดำเนินการในการวิพากษ์แผนการจัดการเรียนการสอนครับเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ที่เคารพทุกท่านนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดชั้นเรียนกันเนี่ย เรามีคุณครูต้นแบบอยู่ใช่ไหมคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเชิญคุณครูอมราได้ดำเนินการเป็นครูต้นแบบ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ เรียนท่านผู้เชี่ยวชาญ เรียนท่านคณะผู้บริหาร แล้วก็คณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาว Amara Metayodom ค่ะ เป็นครูผู้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้ค่ะมีโอกาสได้รับหน้าที่เป็นครูต้นแบบ ซึ่งแผนการสอนที่จะสอนนะคะที่ทำการเปิดชั้นเรียน เป็นแผนการสอนเรื่องโมเมนต์นะคะ ตรงกับมาตรฐานตัวชี้วัดว สองจุดสอง เข้าใจธรรมชาติของแรงในชีวิตประจำวัน ผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบต่างๆของวัตถุ รวมทั้งนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ ตัวชี้วัดม สองทับสิบ ออกแบบการทดลองและทดลองด้วยวิธีที่เหมาะสมในการอธิบายโมเมนต์ของแรง เมื่อวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการหมุน และคำนวณโดยใช้สมการ M เท่ากับ F คูณ L ในการเรียนการสอนนะคะ จะเป็นการเรียนการสอนโดยใช้ในรูปแบบของ High Impact Practice โดยมีโครงสร้างของกิจกรรมแต่ละขั้นขออนุญาตเสนอค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะในขั้น body นะคะ ตรง สามจุดสามอะค่ะ ครูให้นักเรียนประกอบอุปกรณ์ตามแบบที่ประกอบไว้อะค่ะ ตรงนี้ดิฉันคิดว่าควรจะให้นักเรียนประกอบเองค่ะ เพราะว่าเด็กจะได้ใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์ออกแบบการทดลองด้วยตัวของเด็กนักเรียนเองค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านรวมทั้งท่านผู้อำนวยการนะคะ ที่ เห็นความสำคัญของการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นการวางแผนที่สำคัญในการเปิดชั้นเรียนนะคะ นั้นเราจะพบกันใน สัปดาห์หน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับเรียนท่านอาจารย์พันทิพย์ทิมสุขใส ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ท่านผู้บริหาร และคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกท่าน วันนี้นะครับเราจะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมชมการเปิดชั้นเรียนของครู Amara Metayodom ในเรื่องโมเมนต์ของแรงนะครับดังนั้นก่อนที่จะไปเปิดชั้นเรียนในวันนี้ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะให้คุณครู Amara Metayodom ได้นำเรียนและนำเสนอเกี่ยวกับแผนการจัดการเรียนรู้ที่สัปดาห์ที่แล้วทางคณะของเราได้พิจารณาแล้วก็ร่วมกันปรับให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นว่าตอนนี้คุณครูได้ปรับตามที่ทางกลุ่มนะครับทางทีมงานได้เสนอแนะเป็นอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้เข้าใจชัดเจนตรงกันก่อนที่จะไปเปิดชั้นเรียนขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณครูไกรวินกรมขุนทศนะคะ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ได้ทำการร่วมกันวิพากษ์แผนเพื่อเตรียมที่จะเปิดห้องเรียนนะคะ ในวันนี้นะคะ โดยขั้นแรกนะคะ เป็นขั้น warm up จากที่ได้รับข้อเสนอนะคะ ว่าควรจะมีการทบทวนเนื้อหานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ปรับปรุงให้มีการทบทวนเนื้อหานะคะ เพื่อนำเข้าสู่ เรื่องที่จะเรียนในวันนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ ขั้น exit ticket นะคะ ก็คือมีการปรับให้นักเรียนเนี่ยได้ทำการคำนวณนะคะ ฝึกคำนวณให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดตามที่ได้นำเสนอแล้วก็เสนอแนะไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็คงจะเรียบร้อยในส่วนของบทบาทหน้าที่เราจะไปพบกันครับที่ห้องมสองทับหนึ่งครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ค่ะ วันนี้ก่อนที่จะเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ครูมีกิจกรรมให้เราทำนะคะ ก่อนที่จะเรียนรู้กันเราจะเล่นเกมกันก่อน นักเรียนเห็นอุปกรณ์ที่วางอยู่บนโต๊ะนักเรียนไหมคะ บนโต๊ะนักเรียนตอนนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างเอ่ย ค่ะ วันนี้เกมที่ครูจะให้นักเรียนเล่นก็คือให้นำอุปกรณ์ที่อยู่บนโต๊ะนักเรียนเนี่ยวางไว้บนนิ้วโดยที่ไม่ให้อุปกรณ์ตก ครูให้เวลาหนึ่งนาทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้หลายกลุ่มทำได้แล้ว ทุกคนส่วนใหญ่ทำได้แล้วนะคะ ครูมีคำถามจากที่เราเล่นเกมกัน คำถามมีอยู่ว่า นักเรียนคิดว่า ทำไมอุปกรณ์เหล่านี้ถึงอยู่บนนิ้วได้และไม่ตก ก่อนตอบคำถามครูอยากให้นักเรียนปรึกษากันในกลุ่มก่อน ค่อยตอบคำถาม เวลาให้เวลาสองนาทีในการปรึกษากันค่ะ เอาละนักเรียนได้คำตอบหรือยังลูก ถ้าได้คำตอบแล้วนะคะครูอยากฟังคำตอบของแต่ละกลุ่มนะคะว่านักเรียนมีคำตอบอย่างไรบ้างกับที่เราเล่นเกมเมื่อกี้ค่ะกลุ่มไหนจะตอบก่อนคะเชิญค่ะ
เด็กหญิงขวัญนรี มุขุนทด มาจากกลุ่มที่สี่ พวกเราคิดว่าระยะห่างจากจุดตรงกลางมีระยะห่างที่เท่ากันค่ะ
ค่ะกลุ่มที่สี่บอกว่าระยะห่างจากจุดตรงกลางมีระยะห่างที่เท่ากันกลุ่มไหนมีความคิดเห็นที่ต่างจาก เพื่อนกลุ่มที่สี่บ้างคะความคิดเห็นก็คือว่าน่าจะเป็นเพราะว่า ระยะห่างที่เท่ากันนะคะแล้วก็ ความสมดุลนะคะดังนั้นตอนนี้ เรามีอีกหนึ่งภาพนะคะให้นักเรียนสังเกต นักเรียนสังเกตสองภาพนี้นะคะ ครูถามว่าสองภาพนี้มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ไหนกลุ่มไหนอภิปรายแล้วและอยากจะนำเสนอแนวคิดให้กับเพื่อนๆในห้องได้รับฟังค่ะเชิญค่ะ
ตัวแทนของกลุ่มที่สามค่ะ จากการที่กลุ่มของพวกหนูได้ปรึกษากันนะคะ ได้ได้คำตอบว่าสองภาพนี้มีความแตกต่างกันค่ะ เนื่องจากภาพที่หนึ่งไม่เอียง ภาพที่สองเอียงค่ะ
เมื่อกี้เพื่อนบอกว่ามีความแตกต่างกันก็คือภาพที่หนึ่งไม่เอียงและภาพที่สองเอียงนะคะตอนนี้เราอยู่ในประเด็นว่ามีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เอาล่ะดังนั้นแสดงว่านักเรียนสามารถพูดถึงการเหมือนได้ก็คือเพื่อนบอกว่าฝั่งที่หนึ่งเป็นยังไงเอ่ย ฝั่งที่สอง เอ เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันนะคะว่าเกิดจากอะไรแต่ก่อนที่ทำกิจกรรม เรามาแบ่งหน้าที่จะเข้าสู่กิจกรรมแล้ว ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำแต่ก่อนทำกิจกรรมนะคะ เราจะต้องไปรับอุปกรณ์ก่อนดังนั้นตอนนี้ทำการศึกษาใบงานนะคะโดยนักเรียนคิดวางแผนแล้วก็ ออกแบบกิจกรรมโดยเทียบเคียงจากกิจกรรมสองกิจกรรมที่ครูให้ทำเมื่อกี้ก็คือกิจกรรมวางปากกาไว้บนนิ้วและภาพที่เราร่วมกันวิเคราะห์เมื่อกี้ให้เวลาห้านาทีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลกัญญาเจียดสูงเนินค่ะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มที่สามค่ะ โดยวันนี้นะคะ หนูจะมานำเสนอตารางการบันทึกผลการทดลองค่ะ โดยในตารางนะคะจะประกอบด้วยตำแหน่งข้างซ้าย ข้างขวา โดยนะคะโดยในข้างซ้ายและข้างขวานะคะ จะมีครั้งที่จำนวนห่วง ตำแหน่งรู แล้วเราก็จะมีค่าเฉลี่ยค่ะ โดยค่าเฉลี่ยของเราจะมีข้างซ้าย ข้างขวา และในข้างซ้ายข้างขวาของเรานะคะ ก็จะมีจำนวนห่วง ตำแหน่งรู แล้วเราก็จะมีสมดุลและไม่สมดุลค่ะ โดยในการทดลองของเรานะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย เราได้ใช้จำนวนห่วงข้างซ้ายเป็นสี่ค่ะ ตำแหน่งรูเป็นสี่ ข้างขวาเราใช้จำนวนห่วงเป็นสอง ตำแหน่งรูเป็นแปดค่ะ โดยเราทำสามครั้งนะคะ เพื่อที่จะ
ที่ว่าตารางไหนที่เราดูแล้วนะคะจะเห็นว่า ตอนนี้มีตัวอย่างตารางอยู่สองตารางที่เราคัดเลือกมาแล้ว ซึ่งทุกตารางถูกหมดเลยนะคะ แต่เรามาดูว่าระหว่างตารางที่หนึ่งและตารางที่สองนะคะ ตารางไหนที่นักเรียนสังเกตว่าดูข้อมูลแล้วชัดเจนแล้วก็ดูง่ายที่สุดระหว่างตารางที่หนึ่งกับตารางที่สองค่ะ
สวัสดีครับ ผมคิดว่าเป็นตารางที่หนึ่งครับ
ค่ะ ตารางที่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ตัวแทนกลุ่มบอกว่าตารางที่หนึ่งนะคะ ดูผลการทดลองง่ายที่สุด ครูอยากให้นักเรียนปรึกษากันในกลุ่มนะคะ แล้วก็ลองหาคำตอบซิว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้คานทั้งสองฝั่งสมดุลกันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภาแถลงกัน เป็นตัวแทนจากกลุ่มที่สอง จากกลุ่มที่พวกเราปรึกษากัน พบว่าปัจจัยที่ทำให้คานสมดุลกัน เป็นเพราะจำนวนห่วงและตำแหน่งรูค่ะ
ค่ะ จากเมื่อกี้ที่เพื่อนตอบคำถามนะคะ เรามาดูว่าคานจะอยู่ในภาวะสมดุลได้นะคะ ก็คือ ปัจจัยก็คือห่วงและจำนวนรูนะคะ จากที่เพื่อนตอบคำถามมานะคะ แล้วก็ดังนั้นนะคะ ครูอยากถามนักเรียนว่าห่วงที่เราทำการแขวนเนี่ย เราจะแทนด้วยอะไรคะ
แทนด้วยน้ำหนักค่ะ
ค่ะ แทนด้วยน้ำหนักนะคะ ที่มีผลกับคานนะคะ แล้วจำนวนรูล่ะคะ เราจะแทนด้วยอะไร
ผมคิดว่าแทนด้วยระยะทางครับ
แทนด้วยระยะทางนะคะ ค่ะ เรามาดูนะคะในส่วนของโมเมนต์ว่าโมเมนต์นั้นนะคะมีอยู่สองโมเมนต์นะคะ อันดับแรกค่ะ นักเรียนดูตรงนี้เป็นตัวคานนะคะ ถ้าเราใส่น้ำหนัก ถ้ามีแรงมากระทำนะคะ กับโมเมนต์ฝั่งทางด้านนี้ นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามันเกิดการ เคลื่อนที่นะคะ อันนี้เรียกว่าโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา นะคะ และอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะ ก็คือโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา ถ้ามีแรงมากระทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเกิดการเคลื่อนที่แบบนี้เรียกว่าโมเมนต์ ทวนเข็มนาฬิกา นักเรียนสังเกตเข็มนาฬิกาไหมคะ นะคะ ดังนั้นถ้าโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานะคะ จะมีการเคลื่อนที่นะคะ มีแรงมากระทำนะคะ ฝั่งตามเข็มนาฬิกา แต่ถ้าโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกานะคะ มีแรงมากระทำอีกฝั่งหนึ่งทำให้คานนั้นนะคะ เคลื่อนที่ไปทวนเข็มนาฬิกา โมเมนต์ทั้งสองฝั่งจะต้อง เท่ากัน ดังนั้นจึงเป็นสูตรทฤษฎีที่ว่าตามเข็มนาฬิกานะคะ จะต้องมีค่าเท่ากับโมเมนต์ ทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะ ค่ะ ครูมีโจทย์หนึ่งข้อให้นักเรียนทำร่วมกัน คำนวณโดยใช้ สูตรโมเมนต์ของแรงค่ะ เดี๋ยวครูจะให้ตัวแทนนักเรียนหนึ่งคนนะคะ ทำการเฉลยนะคะโดยใช้หลักการคำนวณหาโมเมนต์ของแรงนะคะพร้อมอธิบายวิธีการคิดโดยใช้หลักการของโมเมนต์นะคะตัวแทนนักเรียนหนึ่งคนค่ะ
ฝั่งซ้ายมือเราแทนด้วย M ทวน ฝั่งขวามือเราจะแทนด้วย M ตาม โดย M ทวนจะเท่ากับ เอฟ แอล เราสามารถแทนค่า F เท่ากับ สามสิบ แทนค่า L เท่ากับ สิบ ดังนั้น M ทวนจะมีค่า สามร้อย นิวตันเมตร M ตามเท่ากับ เอฟ แอล เราสามารถแทนค่า F เท่ากับ A เพราะเรายังไม่ทราบค่า แทนค่า L เท่ากับ สิบห้า ดังนั้น M ตามจะเท่ากับ สิบห้า เอ หลัง จากความรู้ที่เราได้รับที่บอกว่า M ทวนเท่ากับ M ตาม แสดงว่า สามร้อย นิวตันเมตรเท่ากับ สิบห้า เอ เมื่อเราต้องการแก้สมการ เราจะนำ สิบห้า หารด้วยหารทั้งสองข้างของสมการ เราจะได้เท่ากับ ยี่สิบ เอ็น ค่ะ
ค่ะขอหน่วยค่ะหน่วยเป็น
ตันเมตรค่ะ
ค่ะดังนั้นนะคะวันนี้นะคะจากที่เราเรียนเรื่องโมเมนต์คุณครูถามว่าเรื่องโมเมนต์ที่เราเรียนกันเนี่ยเราเห็นอะไรบ้างที่เป็นโมเมนต์ในชีวิตประจำวันของเราค่ะ
การไอ้ทำกระดานหกครับ
ค่ะกระดานหกหรือไม้ไม้กระดกที่เราเล่นกันในสนามเด็กเล่นใช่ไหมคะมีอะไรคะที่เป็นหลักการโมเมนต์ของแรง
กรรไกรค่ะ
กรรไกรนะคะอ่ะวันนี้เราได้ความรู้อะไรบ้างและสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรนะคะให้เวลาเราคิดคนเดียวหนึ่งนาทีลงมือเขียนค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวให้หัวหน้าห้องนะคะเก็บรวบรวมสมุดนะคะที่เรียนในวันนี้นะคะเพื่อครูจะออกไปตรวจดูซิว่าวันนี้ที่เราเรียนกันนะคะนักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับโมเมนต์และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรพบกันใหม่ในคาบหน้าค่ะหัวหน้าบอกสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับนำเรียนท่านอาจารย์พันทิพย์ทิมสุขใส ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ท่านผู้บริหาร และคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เรามาพบกันนะครับเราจะมาร่วมสะท้อนผลการเปิดชั้นเรียนของคุณครู Amara Metayodom ผมขอเรียนเชิญคุณครูผู้เปิดชั้นเรียนครับก็คือคุณครู Amara Metayodom ได้นำเสนอในสิ่งที่บอกว่าประทับใจเป็นข้อดีของตนเองในการเปิดชั้นเรียนในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณครูไกรวินนะคะหลังจากที่สอนเสร็จนะคะพบว่า ในส่วนของข้อดีค่ะนักเรียนในแต่ละกลุ่มนะคะ มีการทำงานร่วมกันเป็นทีมมีการปรึกษานะคะถือว่ามีการ PLC ในห้องเรียนนะคะในชั้นเรียนโดยตัวนักเรียนเองนะคะแล้วก็มีความต่อเนื่องของเนื้อหานะคะซึ่งความต่อเนื่องของเนื้อหาตรงนี้นะคะนักเรียนสามารถเข้าใจเนื้อหาที่สอนตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมคุณครู Amara นะคะสำหรับการใช้เวลาในการเปิดชั้นเรียนในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขั้น Warm Up ที่คุณครูกำหนดเวลาไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะคุณครูใช้จริง สี่ นาที ห้าสิบแปด วินาทีนะคะแล้วก็ในขั้น Introduction ซึ่งคุณครูสามารถใช้เวลาตามที่กำหนดไว้ในแผนได้อย่างตรงเวลามากเลยนะคะ สำหรับในด้านการใช้คำถามก็ต้องขอชื่นชมเช่นเดียวกันเพราะคุณครู Amara สามารถใช้คำถาม ได้ดีมากสามารถกระตุ้นการคิดแล้วก็ให้นักเรียนช่วยกันวางแผนนะคะในการทำงานในการออกแบบการทดลองได้ทุกคนทำให้นักเรียนเนี่ยเวลาที่นักเรียนตอบคำถามของคุณครูเนี่ยก็เป็นไปตามแนวทางที่คุณครูคาดเดาไว้อย่างใกล้เคียงมากๆเลยค่ะ
ครับและในส่วนที่สองนะครับเป็นข้อควรพัฒนานะครับซึ่งจุดนี้นะครับเราจะมาช่วยกันเติมเต็มให้กับคุณครูผู้เปิดชั้นเรียนอย่างกัลยาณมิตรนะครับ
จากการสังเกตนะคะนักเรียนกลุ่มที่สี่นะคะพบว่านะคะนักเรียนนะคะยังมีการออกแบบตารางนำเสนอผลการทดลองเนี่ยนะคะโดยใช้ข้อมูลเนี่ยที่ซับซ้อนนะคะซึ่งยากต่อการที่จะนำข้อมูลไปใช้ใน ความเป็นจริงได้นะคะจึงอยากขออนุญาตนะคะเสนอแนะนะคะครูผู้สอนนะคะว่าให้คุณครูเนี่ยช่วยนะคะฝึกให้นักเรียนเนี่ยได้มีการออกแบบผลการทดลองแล้วก็ตารางนำเสนอผลการทดลอง ที่ถูกต้องแล้วก็ได้ความชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ
นั่นคือในสองส่วนครับที่เป็นการนำเสนอเป็นการสะท้อนทั้งข้อที่บอกว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจสิ่งที่ควรที่จะปรับปรุงและพัฒนานะครับลำดับต่อจากนี้กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารครับว่าที่ร้อยเอกดรจตุรงค์พงศิริผู้อำนวยการโรงเรียนพงศิริวิทยาได้ให้เกียรติเติมเต็มนะครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอชื่นชม คุณครู Amara Metayodom นะครับที่ได้ทำการเปิดชั้นเรียน แล้วก็เปิดโอกาสให้คณะครูในกลุ่มสาระได้สะท้อน ตั้งแต่แผนนะครับรวมถึงการเปิดชั้นเรียนในครั้งนี้นะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณครูท่านอื่นๆในกลุ่มสาระนะครับ สิ่งที่ ชื่นชมในการจัดการเรียนการสอนในการเปิดชั้นเรียนในครั้งนี้ครับก็คือในเรื่องของการที่ นักเรียนนะครับได้มีการวางแผนนะครับแล้วก็ทำการทดลอง ด้วยตนเองนะครับ ส่วนข้อเสนอแนะนะครับ มี เพียงบางประเด็นนะครับก็คือเด็กๆเนี่ยยังเด็กนักเรียนเนี่ยยังไม่สามารถเชื่อมโยงนะครับเรื่องของน้ำหนักของห่วงนะครับไปสู่เรื่องของแรงซึ่งมีหน่วยเป็นนิวตันได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะในโอกาสต่อไปถ้ามีโอกาสก็จะ น่าจะได้เพิ่มเติมในส่วนของการเชื่อมโยงตรงนี้ให้กับเด็กๆรับทราบครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านคุณครูทุกท่านนะคะ จากที่ดิฉันได้ฟัง การสะท้อนในทางที่เป็นบวกนะคะ สุดท้ายคือเรียนไปทำไม เรียนไปเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์อะไรในชีวิตจริง ให้ผู้เรียนได้ยกตัวอย่างในชีวิตจริงให้ได้จาก เรียนเรื่องนี้ ไปใช้ประโยชน์อะไรนะคะ นี่คือความสำคัญของ PLC นะคะ อยากให้ ไปใช้ดูในโรงเรียน ทุกคุณครูทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มสารวิทยาศาสตร์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับโอกาสหน้าเราก็คงจะมีโอกาสในการเปิดชั้นเรียนกับคุณครูต้นแบบท่านต่อไปวันนี้ครับโรงเรียนพงศิริวิทยาขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงขอขอบคุณครับ
โรงเรียนพงศิริวิทยา เรารักและสามัคคี โรงเรียนพงศิริวิทยา สร้างความรู้คู่ความดี
เป็นปีแกร่งแห่งปัญญา การศึกษา ที่ก้าวล้ำ เป็นคบเพลิงแห่งแสงธรรม ความสว่างของความรู้
ชมพูเหลืองเรืองรองต้องเกียรติเกรียงไกรจารึกไว้ ในนามอสว ด้านเรารวมใจพัฒนาไปไม่หวั่น คุณเข้าความกันเรามุ่งมั่นกันต่อ ทดแทนบุญคุณ